We're more than a community. We're a force. Together we are enabling blockchain for all. Ultron's partnerships speak for themselves. Through combining high-end tech solution with a passionate community, we have created a powerhouse. Seize the opportunity. Join the crypto revolution, where future is not just seen, it is built.
มา ไหนเลยครับขอบสนามแต่ก่อน
นี้ได้สำเร็จ แต่ให้เกิน5 ปี
มีบรรยากาศสดๆย้อนกลับไปดูได้ท่าน
คุณต้องจบ ทั้งหนึ่งปริญญาตรี
เห็น
นึกถึงเนี่ยคนมันมีปัญญาเนาะถึงแม้อยู่ในทะเลทรายนะซึ่งไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรสิ่งมีชีวิตที่แค่ปัญหายากมากแต่เขาก็ยังเนรมิตให้เป็นแดนสวรรค์
โทเอก อยากได้อะไรเลือก มาตรฐาน สอบปุ๊บขอคุณที่คุณที่ตำแหน่งในหาต้องเรียนหรืออดีต ก็ต้องหมดภายใน5 ปี
ดึงเม็ดเงินจากทั่วโลกมาอยู่ที่นี่ได้
อันที่สาม ขอคุณเลย
นะครับการเห็นระบำหน้าท้องการเห็นการแสดงหรือการโชว์แต่ละที่แต่ละ
เดินจากฉันไป 5 ปีไม่เกิน 10 ปีเนี่ยคุณต้องมี pocket money
ที่รวมทั้งการที่เขาดูแลเราต้อนรับอย่างดี
ผ่านสินทรัพย์อย่างน้อย 10 ล้าน
แปลงทุกอย่างเป็นรายได้เข้าประเทศให้กับประชากรของเขาข้อสำคัญ
ถ้าคุณ ใช่จะเปิดกับฉันแต่ฉันจะเป็นอาจารย์ ในยุคนี้
ผมใจแทบจะวายฮะดูแล้วรู้สึกว่าเครียดหายใจไม่ทั่วท้องต้องถอนหายใจอยู่เป็นระยะระยะ
แค่เอาศูนย์ไปจะเป็นผู้ช่วยอาจารย์ให้นะ รับหนี้สิน นึกภาพออกไหม
ตอน
รายรับก็
ที่ขับรถไปดูได้
โอ้โหเราก็เหมือนเราไปอยู่ในดันอะไรนะแรลลี่ดักลัสที่เขาแข่งเที่ยวแข่งแรลลี่ข้ามทวีปเนาะ
รายรับเรื่องเงินนะ แต่เรื่อง เครดิต แล้วมันจะโยงไปถึงสินทรัพย์ที่สองคือ
นะครับเห็นบางครั้ง ที่มันจะรอดไหมเนาะ
asset อุลตร้า
แต่เนื่องจากว่าประสบการณ์และความชำนาญที่เกิดขึ้นจากคนของเขา
ไม่ยาก ขอให้ไป
ทำให้เรารู้สึกมันทั้งสนุกสุขและสำเร็จตามสโลแกนที่ว่าเลยครับมาวีอุตรครับ
ที่ ถูกเวลา คือ ที่ เวลาได้แล้วเหลืออยู่เครดิต
ครับคุณธีรวิทย์
จะเติมไว้นี่ไงหลายคนยังไม่
วัน
ตอนนี้มีที่เพื่อนมาหลายคน
สม ถามมา
ไลฟ์สดเลย
ครับบอกว่าสวัสดีครับท่านสุพจน์สแกงงามคิดถึงครับ
เพื่อนหาตังค์ มาจากสมองซีกซ้ายโตนี่คือพวกนี้เรียนสูง
เอ้านี่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
ไม่มีหนังสือ
ธีรวิทย์นี่น่าจะเป็นคนพิษณุโลก
ไม่ได้
แล้วโอ้โหยินดีครับ
หนังสือพ่อรวยของลูกหลาน
หายแล้วนี่นะครับ
นี่ท่านนายพลท่านไลฟ์สดเลย
มีอยู่ไหมประจำตัวเลยใช่ไหม
อยากให้มานะครับแต่ว่า
ต้องเอาประจำตัว
รอบหน้าต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้นะครับ
หนังสือสักเล่มนี้ไม่ได้อ่านหนังสือมาแต่ปกติ
เพราะมาแล้วเนี่ยจะได้เก็บเกี่ยว
บันทึกอยู่เล่มเดียว
สิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าถ้าเราอยู่ในเมืองไทยเราก็ได้แต่ดูแต่เราไม่ได้มาสัมผัส
ดูไม่ชอบอะไร เป็นกลางกับมันมัชฌิมะ ถ้าดีเลยเลิศประเสริฐศรีให้เขาทุกเรื่องก็แสดงว่ารังแกเขา ตรงกลางแม่พอเขาเดินได้ก็รู้ให้เขาเดินเดินได้ก็เดินไปเลย ถ้าเดินไม่ได้ก็กลับมานั่งพักผ่อนเลยได้ไหมหันมาคุยกันใหม่เอา mindset ใหม่คือแปลว่าเซตแปลว่าปรับจูนจิตให้เข้าสี่ฐาน ให้
อืม
กายเห็นกาย เวทนาเห็นเวทนา
อืม
จิตเห็นจิตธรรมเห็นธรรมแปลว่าเห็นความจริงแค่นั้นแล้วค่อยเดินไปด้วยกันคือต่อไปก็คือ paradigm shift
ได้เลย
เอาข้อมูลใส่เข้าไปให้จิตเขาเกิดกระบวนทัศน์ เมื่อปรับจูนกันได้แล้วก็เรียกว่า paradigm shift แปลว่าจิตทัศน์รวบยอด จิตเนี่ยรับรู้ได้ทุกอัน เปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาแต่หนึ่ง information ที่จะให้นั้นท่านให้อะไรเขา
อืม
คมพอไหม ข้อที่หนึ่ง นะเขารอรับที่จะเปลี่ยนไปแล้วแล้วจะเป็นดำเป็นขาวเป็นนี่เป็นนู่นมาอย่าไปว่าให้เพื่อนเขาเรียนรู้มาอุปสรรคของการเรียนรู้แปลว่าการศึกษาเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีอยู่สองข้อหนึ่ง ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ควรเรียน ถามว่าเขาอยากรวยไหม แต่ไม่อยากรวยจะไปซื้อโทเค็นได้ยังไงเนาะ
ก็ไม่รู้ว่า
พอไปซื้อปุ๊บเจอจิตตัดไม่ทันว่ามันเลวมันบดีมันเสียเพื่อนเสียโน่นเสียนี่จิตมันปลูกฝังเพราะจิตไม่ได้ฝึกเรื่องนี้มาพอ แต่ถ้าฝึกจิตมาพอบอกว่าไม่เป็นไรฉันเคยเจอมาแล้วฉันรับได้ฉันให้อภัยได้ นั่นคือบทเรียนอันมีค่าของฉันเนี่ยถ้าจิตถูกฝึกมาถึงสี่ฐานได้นะคือกายเห็นกาย อย่างถ่องแท้ว่ามีเท่านี้เองสอง เวทนาเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกและอารมณ์คนอื่นและตนเองได้ อันที่สามคือเห็นจิตเห็นไปว่าเห็นความคิดตนเองได้จิตแปลว่าคิดอาหารมันคืออารมณ์ emotional quotient อันที่สามคือเห็นทุกสรรพสิ่งคือ scenario ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตว่านี่คือธรรม ธรรมเห็นธรรมคือธรรมชาติทั้งหมดเอามาร้อยลัดเป็นคำสอนเรียกว่าพระธรรม
อาจารย์นี่เวลาพูดอะไรอาจารย์มีความสุขมากเลยนะ
เห็น มีความสุขเพราะว่าได้พูดจากหัวใจ
ม่านตาบอกเลยอะ
พูดหัวใจนะจากนั้นมาก็เอาก็แยกแยะ จิตเขารอเราอยู่เขาอยากจะหาข้อมูลอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากบุคคลที่เขาเชื่อมั่น จากนั้นคนเชื่อมั่นได้หมายถึงใครล่ะจะมานำเสนอเขาน่าเชื่อถือไหม น่าเชื่อถือไหมสำคัญ สำคัญคือว่า คนที่รอรับเราเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วแต่อาจจะบอบช้ำมาหลายเรื่องหนึ่งเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ควรจะเรียนอุปสรรคนะสองไม่ได้เรียนในสิ่งที่ควรจะเรียนตามการนั้นเช่นของดีๆมาไม่ได้เรียน ก็เลยเหมาสิ่งที่ไม่ได้เรียนมาว่าไม่ดี ไม่ดีคือปกติเราจะไปจูนยังไงเอาข้อมูลนี้ใส่เข้าไปให้พาราไดม์ความคิด สอง ข้อมูลด้วยข้อมูลอัน ทรงพลัง หรือ information no data information และท้ายที่สุดว่าใครเล่าจะเป็นคนนำเสนอเขา หน้าตาอย่างแม่อย่างแม่อย่างแม่เขาจะไม่ฟังเชื่อเลย ประวัตินี่นั่นโน่นความน่าเชื่อถือเครดิตนี่นั่นโน่นโน่นนั่นโน่นโน่น นั่นก็คือระบบมันทำไม่น่ารักมากว่าเอาเอคือผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเชี่ยวชาญผมไปเห็นเขาแปลแล้วนะเขาไปย้ายที่เชียงใหม่เก่งอย่างเดียวเขาบอก เขาถามว่าม่านตาคนที่เป็นเอ
เองนะครับเราจะไม่ไปยุ่งตลาด ที่ กลุ่มมิจฉาชีพนำไปใช้นะครับเขาจะนำไปใช้จะมีคำว่าเหรียญแล้วก็คริปโตนี่แหละครับนะแล้วก็มีพี่น้องเสียหายเวลาไปพูดเขาบอกเอ้ยมันก็ ชื่อคล้ายกันเลยคริปโตชื่อคล้ายกันเลยเหรียญครับฉะนั้นเราจะพูดถึง สินทรัพย์ดิจิตอลULTRON Chain เท่านั้นครับนะฝากพี่น้องทุกท่านนะครับนะใช้ศัพท์นี้เลยครับ นะครับสินทรัพย์ดิจิตอลULTRON Chain นะครับนะหรือ ULX Chain ก็ได้ครับนะ เพื่อจะได้ ให้พวกเรา รับทราบเป็นแนวทางเดียวกันครับนะเวลาเราไปสื่อสารออกไปเนี่ยมันจะดู มันแตกต่างจากของ อยู่ในท้องตลาดที่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องเรานะครับ แล้วก็ จำนวนสมาชิกในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ก็ขยับขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณ 10,700 กว่าแล้วนะครับ 10,700 กว่าแล้ว ทุกๆเช้าเราอยากจะให้พี่น้องเราได้รับทราบข้อมูลนี่นะครับเราจะทำยังไงถึงจะส่งสัญญาณข้อมูลข่าวสารเนี่ยให้พี่น้องเข้ามา อยู่ในห้อง รับฟังกันให้มากกว่านี้ครับนี่คือ จะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็เป็นการบ้านให้กับผู้นำเรานะครับต้องหาวิธีดัน พี่น้องเราที่ ได้เข้ามาร่วมรบกันเนี่ยเข้ามารับฟังให้มากที่สุดครับนะเพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่ในห้องประชุมฟังแล้วเนี่ยเขาจะได้ รับองค์ความรู้แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกราะป้องกันตัวเขาเองนะครับนะ ถ้าหากคนออกจากห้องประชุมไปไม่มีข้อมูลข่าวสารก็จะ มีข้อมูลข่าวสารน้อยหรือว่าเป็นองค์ความรู้น้อยเนี่ยเวลาไป สะกิดอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะ เป็นอะไรครับเป็นความ วุ่นวายหรือว้าวุ่นนะครับนะมันจะเป็นแบบนั้นฉะนั้นเราพยายามจะดัน ให้ทุกท่านได้มีองค์ความรู้มากๆนะเพราะว่าต่อจากนี้ไปโลกมันเปลี่ยนแล้ว นะครับในขณะที่โลกเปลี่ยนเราจะต้องก้าวให้ทันเราจะต้องเปลี่ยนให้ทันนะครับ เมื่อมันทันเหตุการณ์ทันโลก เราก็จะเป็นผู้ครอบครองโอกาสอันยิ่งใหญ่ นะ การที่เราได้รับโอกาสครั้งนี้เนี่ยถือว่า เป็นบุคคล แถวหน้านะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ ได้รับคัดเลือกนะครับจากเบื้องบนแล้วนะเราถึงได้มารวมกันตรงนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดครับท่านถูกคัดเลือกไว้แล้วมาเป็นนักรบดิจิตอล มาเป็นผู้ประสานงานนะครับฉะนั้นเมื่อเราได้รับ โอกาสอย่างดียิ่งก็อยากจะนำโอกาสแบบนี้นะครับไปขยาย ให้พี่น้องเราได้รับทราบแต่ว่าการที่จะไปขยายนั้นให้มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ เอาความเป็นจริงเอาความรู้นำนะครับนะ แล้วสโลแกนที่เราพูดกันทุกครั้งทุกครั้งก็คือที่นี่ไม่มีคำว่าหลอกลวงนะครับ มีแต่คำว่าเรียนรู้ฉะนั้นแนะนำให้เขาเข้ามาเรียนรู้ เขาทำนาทำไร่ทำสวนมาทั้งชีวิตนะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับไม่ได้มีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ แต่วันนี้ในเมื่อเราไปเจอแหล่งขุมทรัพย์แล้วและมัน มีรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่สามารถ ทำให้เราเห็นแล้วประจักษ์ด้วยสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือ BTC Bitcoin นะครับเนี่ยเอาแค่2ตัวเนี่ยหลักๆเนี่ยแล้วมีอีกมากกว่า200ชนิดเนี่ย ที่มีอายุเกิน5ปีไปเนี่ยนะครับทุกๆสินทรัพย์ดิจิตอลทุกๆสินทรัพย์เนี่ย ปรากฏว่าอยู่ยงคงกระพันแล้วก็มีแต่แนวโน้มไปทิศทางที่ดีหมดเลยครับนะ ส่วนพวกเหรียญกะเลกะลาดนะครับนะมันเยอะแยะไปหมดเป็นล้านๆชนิดนะครับเราจะไม่เอามาพูดถึงเพราะพวกนั้นมันเป็นแค่ กลเกมนะครับในบนโลกนี้ที่ฉวยโอกาส ใน เรื่องจริงแต่ตัวเองไปอิงเอาเขามาใช้ในลักษณะ ตีหัวเข้าบ้านเราจะไม่พูดถึงอีกต่อไปเราจะไม่ใช้คำว่าเหรียญแล้วนะครับพี่น้องครับเน้นนะครับ ไม่ใช้คำว่าเหรียญและเราไม่ต้องไปยุ่งศัพท์คริปโตเคอเรนซีกับเขาอีกแล้วครับนะ เราจะเอาของเราเป็นตัวตั้งเลยครับเอาตัวเดียวโดดๆเลยก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลULTRON Chain เท่านั้นครับนะ ย้ำบ่อยๆพูดบ่อยๆให้มันจำขึ้นใจครับพี่น้องครับ แล้วมันก็จะพาพวกเราไปสู่เส้นชัยประสบความสำเร็จกันได้ทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ ทุกครั้งที่มีโอกาสเดินทางไปมหานครดูไบเนี่ย ไปมาแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องที่ได้ไปเนี่ยนำศักยภาพที่ได้เห็นนะครับนะ เพราะว่าท่านถูกเลือกไปแล้วแล้วก็ท่านได้ทำโปรโมชั่นไปแล้วเนี่ย เมื่อไปเห็นแล้วต้นตอมันเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็ไม่ควรพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้มา ส่งต่อให้พี่น้องเรานะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันจางหายไปไหนครับแต่พาไปดูไปรู้ไปเห็นแล้วก็ต้องการ ที่จะให้มันเกิดผลในทาง ปฏิบัตินะครับ อยากให้ท่าน นำข้อมูล นำเรื่องราวที่ประสบพบเจอนี่แหละครับนะ ไปให้ พี่น้องเราได้กระจ่างนะ รูปถ่ายต่างๆนะครับก็ได้ เห็นกันแล้วว่ามันควรที่จะมี นำมาเผยแผ่ในกลุ่มตัวเองนะครับนะ และที่สำคัญครับ วันพุธนี้นะครับ ทีมคนใบ้จะมาประมาณน่าจะสัก80คนหรือ100คนฉะนั้น สถานการณ์ภูตะลึงคาเฟ่ประกอบกับ ทางลูกค้าแล้วกันครับนะถือว่าเป็นลูกค้าของภูตะลึงคาเฟ่เนี่ยเขา เดินทางมากันก็เป็นจำนวนมากฉะนั้น การจราจรการ จอดรถจอดลาผมก็ถือว่าเป็น ภาคปฏิบัติสำหรับพี่น้องเราที่จะเข้ามาสู่ภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ผมขอสงวนสิทธิ์รอบอาคารทั้งหมดนะครับไม่พวกเราไปจอดอยู่ ลานจอดที่เตรียมไว้เลยไปแค่100 เมตรนะครับนะ เราส่งเพื่อนเพื่อนแล้วเราเอารถไปเก็บตรงนั้นนะครับ เพื่อสะดวกของลูกค้านะครับมาแล้วมันจะได้ง่ายนะ ท่านใดไม่ สะดวกจะเอารถไปจอด ตรงโน้นเนี่ย ผมก็ ไม่แนะนำให้มาก็แล้วกันนะครับก็คือ ไม่รู้จะพูดแบบไหนครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไล่กันนะแต่เพียงแต่ว่า สถานการณ์ณเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งสองด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหัวด้านก้อยมันก็สำคัญทั้งคู่ครับ แต่ถ้าเรา คิดเหมือนกันครับนะ คือให้เกียรติภูตะลึงคาเฟ่เนื่องจากว่าตอนนี้ได้รับ ขนานนามแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการของคาเฟ่นะครับ เมื่อพี่น้อง มาเขาก็ต้องการความสะดวกนะครับโดยเฉพาะ การจอดรถจอดลานี่แหละครับขอเน้นย้ำเลยแล้วก็พอขึ้นไปบนภูตะลึงคาเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องเรา นะครับขอให้เข้าไปอยู่ในห้องประชุมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดแอร์เย็นๆไว้รอเลยครับนะ ไม่แนะนำให้นั่งอยู่ตามโซน ในตัว ร้านนะครับเพราะว่า เขาจะประสบปัญหาเช่นเดียวกันก็คือพี่น้องข้างนอกมาแล้วไม่มีที่นั่งครับนะพอไม่มีที่นั่ง เขาก็กลับไปแล้วก็ไม่ได้ เกิดการถ่ายรูปอาหารถ่ายรูปของกินอะไรพวกนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์ครับนะถ้ามันมีการถ่ายรูปลงโพสต์ลงอะไรของ แต่ละท่านที่เดินทางมาก็ส่งผลให้เกิดการ บอกต่อเป็น network เป็น Facebook Effect หรือ TikTok Effect นะครับมันกลายเป็นว่าผู้คนจำนวนมากก็จะไหลมาต่อ ฉะนั้นก็เลยบอกพี่น้องเราว่าผมทำห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ เราก็ใช้สิทธิ์ในการไปเข้าอยู่ห้องนั้นเลยผมจะเปิดแอร์ไว้ให้แต่เช้าเลยนะครับ นะเพื่อสบายๆไม่ต้องไป คิดเรื่องเปลืองค่าฟืนค่าไฟไม่ต้องกลัวครับนะ มันถึงเวลาต้องใช้มันก็ต้องใช้ครับนะ ฉะนั้นพี่น้องมาถึงก็ พากันเข้าห้องข้างหลังเลยแล้วก็ยังไม่ต้องปิดม่านครับเปิดม่านให้กว้าง เลยจนกว่าแดด บ่ายๆแล้วเรามากระทบค่อยว่ากัน ตอนที่เราบรรยายเราค่อยปิดก็ได้ม่านครับแต่เบื้องต้นยังไม่ต้องปิดนะครับ เพื่อมันโล่งแล้วก็จะได้เห็นกันว่า ข้างในสามารถเข้ามานั่งได้ครับนะเพราะปัจจุบันห้องประชุมตรงนั้น บางวันวันธรรมดาเนี่ยก็ต้องเปิดครับเพราะพี่น้องมาทะลักเต็มไปหมดเลย และมาเวลาเดียวกัน จำนวนมากนะครับห้องเล็กห้องใหญ่ห้องน้อยเต็มไปหมด ผมก็มั่นใจว่าวันพุธนี้พี่น้องจะทะลักมากันอย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะ แล้วมาประกอบกับคนของเราอีกน่าจะ เยอะอยู่เพราะว่าคนใบ้จองมาทั้งหมดตอนนี้80ท่านใหม่นะครับ ย้ำนะครับใหม่80ครับเพราะผมได้คุยกัน เรียบร้อยวางงานให้คนใบ้เดิน เต็มสูตรแล้วนะครับเขาก็รับปากแล้วก็ส่งตัวเลขมาให้ผมดูแล้วเฉพาะคนใหม่คนใบ้เชิญมา80ท่านนะครับนะ ผมบอกให้แสดงศักยภาพมาเลยนะก็ ให้ได้รู้กันว่าคุณ เป็นผู้พิการทาง เสียงและหูแต่คุณไม่ได้พิการทางใจนะครับคุณไม่ได้พิการทางแนวคิด คุณส่งจิตวิญญาณนี่ไปให้พี่น้องทั้งหมดที่ เดินขายลอตเตอรี่ที่ ทำงาน ทุกๆอย่างที่เป็นกลุ่มก้อนที่คุณได้ไปทำมาเนี่ยนะแล้วไม่มีการเกิด ความร่ำรวยเนี่ยคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจากแค่พาเพื่อนมาภูตะลึงเนี่ย ทำได้ไหมไอ้นี่เอามา10ไอ้นี่เอามา10ไอ้นี่เอามา10วัดกันดูสักอาทิตย์หนึ่งปรากฏว่า ส่งรายชื่อมาแล้วก็พร้อมเคลื่อนคนมาแล้วครับนะเฉพาะคนใหม่ของคนสาย กลุ่มพี่น้อง ชาวใบ้เราเนี่ยมา80ท่านนะครับนะใหม่กิ๊กๆเลย นะฉะนั้นวันนี้จากวันนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องครับนะการเดินทัพการขยาย โอกาสทาง ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับให้เกิดแนวร่วมขนาดใหญ่ ส่งสัญญาณไป ให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเมืองหลวงกำลังจะเกิดขึ้นที่ภูตะลึงคาเฟ่นะครับนะ ก็คือเป็นเมืองหลวง ของ ULX หรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีนามว่า ULTRON Chain นั่นแหละครับนะก็จะขยายเผ่าพันธุ์กันอย่างยิ่งใหญ่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องนะครับเดินทางมาก็คงจะให้ความร่วมมือ นะครับให้ความร่วมมือแล้วก็ ให้ความสะดวกสบาย นะครับพวกเราอาจจะลำบากนิดหน่อยเดินสัก100 เมตรก็ไม่มีปัญหาอะไรทำให้ร่างกาย ได้ผลทางบวกด้วยนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะเดินทางมา ร่วมทัพกันครั้งนี้ก็ให้ความร่วมมือทั้งสองฝ่ายครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ แห่งหนตำบลใดครับปัจจุบันนี้มันถึงกันหมดครับพี่น้องครับ มันไม่มีอะไรเหลื่อมล้ำในเรื่องของการเรียนรู้ครับนะเพียงแต่เราเอาใจนะครับใส่เข้าไปในระบบเรียนรู้รับข้อมูลให้เพียงพอตั้งใจฟังตั้งใจทำนะครับ ไม่มีอะไรจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าหากเราตั้งใจแล้วนะครับวันนี้ก็เหมือนกันครับภูตะลึงคาเฟ่ เกิดจากแนวคิดนะครับจากแค่เป็นทุ่งนาครึ่งหนึ่งเป็นป่ามันสำปะหลังครึ่งหนึ่งครับนะ ชาวบ้านก็ยังบอกเลยว่าจะซื้อมาทำอะไรมาปลูกข้าว มันจะได้ทุนคืนตอนไหนเขาคิดคนละอย่างกับเราแต่เรามองว่า มีเงินเป็นพันล้านก็ซื้อภูเขาเหล่านี้ไม่ได้ครับนะฉะนั้นเราจะเอาทิวทัศน์ตรงนี้มาสร้างเงิน ให้มันเกิดผลเนี่ยเราสามารถทำได้นะวันนี้ก็เลย ได้ให้ทุกท่านเห็นแล้วว่าการที่เรามองขาดนะครับไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจเล็กธุรกิจขนาดกลางและขนาดใหญ่เราก็ลองมาหมดแล้ว นะและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่ามันธุรกิจที่ใหญ่มากๆจริงๆแล้วมันคือULTRON Chain ครับนะสินทรัพย์ดิจิตอล ที่จะใหญ่มากและสามารถพลิกชีวิตพวกเราเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เนี่ยมันมีช่องทางนี้ช่องทางเดียวนอกอื่นปิดประตูเลยครับ คุณจะมาทำการค้ามาแข่งกันเนี่ยโอ้โหทำเลคุณไม่ดีอย่างตัวอื่นยกตัวอย่างครับ นครนายกเนี่ยนะมีร้านค้าไม่ต่ำกว่าหลายร้อยร้านค้านะ มีคาเฟ่มากมายครับนะเรามาทีหลังครับตอนนี้เราติดอันดับ3ของประเทศนะครับ ไม่ต้องถามว่านครนายกเราติดที่เท่าไหร่ไม่ทราบครับแต่รู้ว่าอันดับ3ของประเทศตอนนี้ครับนะ ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับยังไม่ได้ มีการบูรณะหรือว่าต่อเติมสร้างสรรค์ให้มันมาก มีแค่ตัวอาคารกับวิวเฉยๆนี่คนก็ยังแห่มาแล้วครับนี่ยังไม่มีตัวเสริมตัว เรียกแขกอีกที่อยู่ในจินตนาการที่ผมวางไว้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมจะต้อง เตรียมพื้นที่จอดรถอย่างน้อยต้องเป็นพันคันขึ้นไปครับนะขั้นต่ำนะครับจอดนิ่งๆเนี่ยต้องเป็นพันคันแล้วครับผมถึงจะ นำสิ่งเหล่านั้นลงมาทางนี้ ผมคาดว่าในเวลานี้เรารองรับไม่ได้เรายังไม่เอาตัวนั้นมาใส่ เหมือนกับULTRONครับนะจินตนาการใหญ่มากครับนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงการสร้างครับ นะครับ สร้าง community สร้างชุมชนให้มันเกิดความหนาแน่นนะครับแล้วก็จะใส่ เนี่ยครับฟังก์ชันต่างๆเข้าไปใน ecosystem ต่างๆก็จะเกิด Decentralized Application ต่างๆก็จะเอามาใช้งาน เกิดการหมุนเวียนใช้งานได้จริงความยิ่งใหญ่ผู้คนจะไหลมาอีกอย่างมาก แต่มันจะยากตอนเริ่มต้นครับขับเคลื่อนครั้งแรกนี่แหละครับนะแต่วันนี้เราก้าวมาแล้วครับก้าวมาแล้วและก็ มองเห็นแล้วว่ามันเริ่มเกิดผลชัดเจนแล้วพี่น้องเราทุกๆท่านครับประเทศไทย ไม่ใช่แผ่นดินที่ไร้เท่าใบพุทราครับยังมีคนเก่งๆยังมีนักรบ ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เจ็บปวดจากระบบ ต่างๆที่มันผ่านมาแล้วนะครับเราก็ ให้มันทิ้งไปล้างไปเพราะเราเอาของใหม่ เอาของดีเอาของแท้นะครับเอาน้ำดีไล่น้ำเสียตอนนี้เรากำลังทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบกำลังขับเคลื่อนนะครับปั๊มน้ำทุกปั๊มน้ำกำลังสูบน้ำดีนะครับไล่น้ำขุ่นน้ำเสียน้ำเน่าออกจากระบบ ท็อปจิรายุทธพูดไว้ว่าได้เวลาของจริงปรากฏตัวแล้วฉะนั้นวันนี้ ไม่มีอื่นใดแล้วครับพี่น้องครับใส่เกียร์เดินหน้า ท้าชนลูกเดียวครับเอาความจริงเปิดเผยครับนะเอาความจริงเอาของจริงนะครับข้อมูลจริงๆเรียนรู้ให้มากๆแล้วท่านจะประสบความสำเร็จขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นของเรานะครับ ถือว่าเป็นคนต้นน้ำของเหรียญอูตอนสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับอูตอน ซึ่งท่านนั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราทุกท่านที่ ถือครองสินทรัพย์อันนี้นะครับ ก็เป็นความในใจหรือสิ่งที่ท่านบอกกล่าวกับพวกเราก็เป็นความ หวังดีแล้วก็ให้โอกาส ถ้าฟังท่านแล้วก็สามารถรวบรัดได้ว่า สิ่งที่เรากำลังถือครองนี้มันเป็นความแม่นยำ มันเป็นสินทรัพย์ที่ขาวแจ๋วแววใสมีอนาคตแน่นอนนะครับ ครับไม่ให้เสียเวลาตรงนี้นะครับเราเดินมาถึงโอกาสที่เราจะได้รับฟังจาก Support Thailand ของเรานะครับ โค้ชนาดาสันมาดนะครับ ที่จะมาบอกเล่าข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมา หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้มีอะไรบ้างนะครับ โค้ชนาดาก็เป็นลูกหลานชาวหาดใหญ่ทางใต้นะครับ ก็มีความชำนาญในเรื่องของ สินทรัพย์ดิจิตอล ดิจิตอลสตาร์ทอัพจากประสบการณ์ที่ท่านได้เคยผ่านมาในชีวิต ก็จะเป็นการสร้างความกระจ่างให้เกิดขึ้นกับเราและท่านทั้งหลายที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ โอกาสนี้นะครับท่านขึ้นหน้าจอแล้วก็ขอเรียนเชิญโค้ชนาดาสันมาดที่จะมาบอกเล่าข่าวสารอะไรกับเราท่านทั้งหลายที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูอาลีค่ะ
We're more than a community. We're a force. Together we are enabling blockchain for all. Ultron's partnerships speak for themselves. Through combining high-end tech solution with a passionate community, we have created a powerhouse. Seize the opportunity. Join the crypto revolution, where future is not just seen, it is built.
มาวีอูกันมาวีอูกันมาวีอูกันเชียงใหม่ล้านนาอาเซียนรวยรวยรวยเฮ้